นมัสการครับพระอาจารย์ครับ ภาพที่เห็นพระอาจารย์กำลังเททองเนี่ย คืออันนี้ก็คือรุ่นแรกสุดๆใช่ไหมครับพระอาจารย์ฮะ
เป็นพระบูชารุ่นแรกฮะจริงๆอาตมาไม่ได้คิดจะสร้างพระ
ครับผม
แล้วก็พวกพระรักษาเนี่ยยุออกมาสร้าง
นะฮะ
คือคือชุดแรกท่านกสินทรจะ ท่านอมรเอ้ท่านวีระภูศรีเป็นคนยุให้สร้าง หลังจากทำพิธีของวัดหลวงพ่อน้อยแล้ว
อืม วัดธรรมศาลา
ใช่เพราะท่านวีระเนี่ยเป็นคนยุให้ให้มาทำพิธีให้ที่หลวงพ่อน้อย
อาจารย์ฮะแรกๆเนี่ยอาจารย์ จริงๆก็ไม่ได้อยากยุ่งกับพวกนี้ใช่ไหมอาจารย์
อาตมาไม่อยากเป็นอะไรทั้งนั้น
ครับผม
อยากเป็นพระธรรมดา
อาจารย์เขาเรียกตกกระไดพลอยโจรไหมครับอาจารย์นะฮะ
ก็คืออย่างนี้ฮะเริ่มมาจากวัดเรามันโทรมแล้วไม่มีใครทำอะไรเลย
ครับผม
แล้วก็ทุกคนเอาไม่มีไม่มีปัญญาจะซ่อมอะไรเงี้ย
อืม
เราก็มองมองแล้วเอ๊ะถ้าเราไม่เสียสละ
ครับ
จะทำยังไง
ครับอาจารย์
แล้ววันหนึ่งเห็นสายไฟมันแตก
อือฮึ
เห็นเห็นทองแดงแล้วอ่ะก็ยังไม่ทำอะไรกันเลย
ครับ ครับผม
เราก็ขออนุญาตเจ้าอาวาสองค์เก่าคือพระยกคุณภู
อืมฮึ
บอกว่าผมขออนุญาตซ่อมซ่อมสายไฟได้ไหม
อืมฮึอืมฮึ
ไหวเลยบอกก็สบายแค่สามสี่หมื่นบาทเด็กๆก็เลยทำสายไฟให้ทั้ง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 หัก
อื ม อาจารย์ฮะแล้วยุคนั้นเนี่ยคนเริ่มรู้จักอาจารย์มาจากตรงไหนฮะจริงๆ
ไม่ไม่ไม่มีตอนนี้ไม่มีใครรู้จักมา ตอนนี้มันยังเป็นพระธรรมดาอยู่เลยพระชันลงค์เฉย
ไม่หลังจากที่อาจารย์เทเทพระชุดนี้อาจารย์
อันนี้ก็ยังไม่มีใครรู้จักนะอามาก็เก็บตัวอยู่สักพักใหญ่ๆ
แล้วอีกกี่รุ่นครับคนถึงจะที่ที่คนเล่นพระถึงจะรู้จักอาจารย์นะ
คือ ปีสามสี่ สามสี่สามสามสามสี่แล้ว
อาจารย์ก็ใช้เวลาหลายปีเหมือนกันนะอาจารย์
เพราะสามสองมาไวนะถือว่าไวนะเพราะว่าเอามาบวชสองแปด
ไวครับอาจารย์ อาจารย์ทีนี้
พรรษา พรรษาหกพรรษาเจ็ดมันก็ดังแล้วไม่ถือว่าช้าหรอก
อาจารย์ครับทีนี้งานมาทีๆเลยเหรอครับทีนี้อาจารย์
เอาวันหลังก็ไปปีสามหกสามเจ็ดสามแปดนั่นเนี่ยโอ้โหสนุกสนุกเลย
เขาเห็นอาจารย์เป็นเป็นตัวแทนวราชดาเหรอครับอาจารย์
ไม่ใช่ฮะเป็นวัดเราเลยฮะไม่ใช่ไม่ไม่
ไม่ตัวแทนพระอาจารย์สวัยอาจารย์
ใช่
ก็เลยต้องต้องนิมนต์มามาเท
ก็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 ส่วนมากก็มันไม่มีใครแทนได้
พระเจ้าพิธี ไม่มีใครแทนได้นะอาจารย์ อาจารย์แม้แต่ว่าสุทัศน์ยังต้อง
คือวัดสุทัศน์เนี่ยเออมาจากอดีตพระครูสมเกียรติ
ครับ
พระครูสมพรกิติยาภรณ์มาขอขอให้มาช่วย
อ๋อ
แล้วที่มาไปชอบเพราะว่าอะไรเพราะว่าหลวงพ่อสมเด็จเนี่ยตอนนั้นเป็นพระพระพรหมชั้นพรหม
ครับ ครับผม ครับ
เป็นพระวิสุทธาธิบดีคือชั้นพรหม
ครับผม
ท่านพอเสร็จพิธีท่านขอบคุณเรามานั่นแหละแค่นั้นมาก็ตกใจแล้ว
อื
คือคือพระผู้ใหญ่ระดับเนี้ยแล้วเราเป็นพระธรรมดาเด็กๆ
ม ครับอาจารย์
ท่านมารู้จักขอบคุณขอบคุณเราเนี้ยมันไม่ธรรมดา
ครับ ครับอาจารย์ฮะ
ก็ มันก็เลย แล้วอาจารย์ไหวก็เคยคุยถึงหลวงพ่อวีระด้วย
พระวิสุทธาธิบดีนะฮะ
ใช่ท่านรู้จักกัน
พระวิสุทธาธิบดี
เออหลวงพ่อสุธีชื่อวีระท่านชื่อวีระ
ท่านชื่อวีระ
ใช่
วีระภัทรจารี
พัทธจารี
ภัททจารี
ใช่
ท่านไปเร็วเหมือนกันนะครับอาจารย์
ท่านก็ถือว่าไม่ไม่เร็วอะฮะแต่ว่าท่านมาทางทางสายของท่านถูกตรงไง
ครับ
เพราะว่าปริญญาเก้าของท่านจะมามาจากปริญญาเก้าแล้วท่านมาจากยายจากประเทศวิดาท่านก็เมตตาเพราะมาคนพระเทพด้วยมาอยู่หลังพระเทพด้วย
อืม อื
ท่านก็เลยเมตตามาเยอะขึ้น
ม ครับผม อาจารย์ฮะแล้ว พระกิ่งของวัดสุทัศน์ของของสมเด็จอาจารย์ก็เป็นคนทำถวายให้ทุกทุกทุกรุ่นเลย
ก็ตั้งแต่ปีสามหก
ครับ